สวัสดีครับ วันนี้ก็นำ DarkHeart นะครับผมตามชื่อคลิปนะ2 ปีนะครับผมนะ ใน2 ปีนี้นะครับผม ผมจะไม่เลิกทำ YouTube นะครับนะ แล้วก็ใน2 ปีเนี้ย คือผมคิดว่าเครื่องของผมนั้นไม่น่าจะไหวแล้วนะครับผม ซึ่งไอ้เงินน่ะมันเก็บซื้อได้นะ แต่คือคุณเข้าใจไหมว่าแบบเราเล่นอะไรกับเครื่องนั้นมาเยอะครับนะมันทำให้เรียกว่าอะไรอะผูกพันมั้ง และคือตอนนี้คือผมจำรหัสไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดเอาเท่าที่ทุกคนรู้กันเนาะฉะนั้นก็อีกประมาณ2 ปีนะครับผมอย่างมากที่สุดก็2 ปีนะ ที่รหัสนั้นจะยังอยู่ต่อไปได้นะครับผมก็อาจจะนานอยู่นะครับผมเนาะก็นานพอตัวแล้วแหละนะก็ยังนานนะ แต่ว่าผมก็ได้คาดการณ์เอาไว้ที่2 ปีนะครับผมเนาะก็สำหรับนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ